สวัสดีครับนะครับพบกับรายการเสือเสริฐมีดเดินป่ามีดเชฟมีดครัวครับ วันนี้เรามารีวิวมีดที่ผมกำลัง โฆษณาทาง Facebook นะครับ อีกหนึ่งตัวนะครับ ก็คือ เป็นมีดเหน็บเหนือนะครับพูดง่ายๆก็คือมีดเหน็บทางเหนือเป็นมีดลาบนะครับผม ลักษณะของการใช้งานก็นะครับ ท่านดูครับผมเขียงเวลาใช้งานนานๆนะครับมันจะเกิด บุ๋มเป็นรอยบุ๋มนะครับมีด เหน็บมีดลาบก็สามารถพอตรงรอยบุ๋มได้ นะครับ เรามาทดสอบกันเลยครับ ตัดง่ายนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการซอยนะครับเรื่องของการสับนะครับ ของการปิ้งย่างนะครับผม สามารถ ใช้งานได้ง่ายนะครับผม คมมากนะครับผม ตัวใบก็9นิ้วนะครับผม สันก็ประมาณ6มิลไล่ไปถึงปลายนะครับเรียวเล็กนะครับด้าม6นะครับผม น้ำหนักก็ประมาณ400กรัมนะครับพกพาง่ายนะครับ เราทำฝักนะครับในส่วนของฝัก PVC ให้นะครับ ตรงนี้ขายที่500บาทนะครับ ทำทั้งหมด7เล่มนะครับผม นี่ครับ 500 บาทพร้อมส่งเลยนะครับผม ก็ขอขอบคุณครับทุกท่านที่ ติดตามนะครับ เป็นกำลังใจให้กับเสียเสือในการทำงานนะครับ ขอขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ นะครับผมกดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ
ถัง ถังเดี๋ยว เราวิ่งไป คุณลงไปเลย ไปหมด เรานี่ รถ